นิทานเทียบสุภาษิตเรื่อง น้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ ประวัติผู้แต่ง พระยาสีหราชฤทธิไกร มีนามเดิมว่า ทองคำ สีหอุไร เกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ในรัชสมัยรัชกาลที่ห้า พระยาสีหราชฤทธิไกร ได้เข้ารับราชการมีตำแหน่งเป็นเจ้ากรมอาสาใหญ่ซ้าย เป็นองคมนตรีที่ปรึกษาราชการ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต ท่านจึงลาออกจากราชการและบวชถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดราชบพิธ ในวันถวายพระเพลิงพระบรมศพและดำรงอยู่ในสมณเพศจนถึงแก่มรณภาพ เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บทนำเรื่อง การแต่งนิทานเทียบสุภาษิตเริ่มต้นด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท เป็นการสรุปสาระสำคัญของเรื่อง จากนั้นมีนิทานที่ขยายความจากโคลง ชื่อเรื่องนิทานตั้งตามสุภาษิตคำพังเพย เช่น น้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว นิทานเทียบสุภาษิตจึงเป็นนิทานที่ให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี นิทานเทียบสุภาษิต เรื่อง น้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ น้ำผึ้งถึงแม้สักหยดเดียว อาจเป็นเหตุเกลียวไต่เต้า ฟังไม่ศัพท์ฉุกเฉียว ไม่ตรึกตรองนา ต่างก็หาญก็เห้า ต่อสู้บ่รู้ความ ตำนานเทียบเรื่องนี้ ได้ยินมาว่า ยังมีเด็กคนหนึ่งเดินถือขวดน้ำผึ้งมาตามถนน แต่ตานั้นได้แหงนดูว่าวเพลินไป เท้าจึงได้ไปสะดุดล้มลง น้ำผึ้งจึงได้หกตกอยู่ริมถนน แล้วเด็กนั้นจึงได้ลุกขึ้นเดินต่อไป ทีนี้ก็มีเจ้าพวกมด พวกแมลงวัน เมื่อได้กลิ่นน้ำผึ้งที่หก ก็พากันมากินน้ำผึ้งที่หกอยู่นั้นเป็นอันมากด้วยกัน ทีนี้ก็ยังมีเจ้าจิ้งจกแอบมาคอยกินเจ้าพวกแมลงวันที่มากินน้ำผึ้ง ทีนี้ก็ยังมีเจ้าแมวมาแอบคอยตะครุบจิ้งจกที่มากินแมลงวัน ทีนี้ก็ยังมีเจ้าหมาวิ่งเข้ามากัดเอาแมวของเด็ก ทีนี้เจ้าเด็กก็มาตีเอาหมาวิ่งไป ฝ่ายว่าเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าหมาของตัวเองขาหักวิ่งมา เด็กเจ้าของหมาก็ฉวยไม้วิ่งมาตีเอาเด็กเจ้าของแมว ฝ่ายว่าเด็กเจ้าของแมวก็ร้องให้พ่อมาช่วย ฝ่ายว่าพ่อของเด็กเจ้าของแมวก็ฉวยได้ไม้วิ่งลงมาตีเอาเด็กเจ้าของหมาหัวแตกวิ่งไป ฝ่ายว่าพ่อของเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าลูกของตัวหัวแตก วิ่งมาก็ฉวยได้ไม้พลอง วิ่งมาตีเอาพ่อของเด็กเจ้าของแมวล้มลง เมื่อลูกชายใหญ่ของพ่อเด็กเจ้าของแมวมาเห็นพ่อล้มลง ก็ฉวยได้ดาบ วิ่งมาฟันเอาพ่อของเด็กเจ้าของหมาถูกที่แขน ไม้พลองก็หลุดจากมือลง แล้วก็ผละวิ่งไปบ้านเพื่อจะไปบอกกัน ก็พอดีน้องชายกับบุตรคนใหญ่ของพ่อเด็กเจ้าของหมา ถือดาบถือพลองวิ่งสวนมาก็ตรงเข้าไปจะฟันเอาคนที่ฟันบิดาของตัว เมื่อบุตรคนใหญ่ของบิดาเด็กเจ้าของแมวก็ได้เอาพลองป้องกันไว้ กลับได้ตีเอาแขนบุตรคนใหญ่ของบิดาเด็กเจ้าของหมา ดาบที่มือของคนนั้นก็หลุดจากมือลง ฝ่ายว่าเจ้าอาแลเห็นว่าหลานของตัวเสียทีที่ดาบหลุดมือไปดังนั้น ก็ตรงเข้าไปเอาพลองตีเอาเด็กหนุ่มพวกเจ้าของแมว เจ้าของแมวก็ได้เอาพลองป้องกันไว้ ฝ่ายว่าบิดาของเด็กเจ้าของแมว เมื่อหายหน้ามืดตามัวแล้ว ก็ลุกขึ้นตรงเข้าไปจะฟันเอาพวกของเจ้าของหมา ฝ่ายว่าเจ้าอาก็เอาพลองป้องกันไว้ ทีนี้ต่างคนก็ต่างตีต่างฟันกัน เล่นกันชุลมุนจนไม่รู้ว่าใครต่อใคร จนกระทั่งคนที่มาดูก็เลยเข้าช่วยตามพวกซึ่งกันและกัน จนกระทั่งกำนัน อำเภอ ผู้ใหญ่บ้าน มาห้ามปราม จึงได้ต่างคนก็ต่างหลบเลือนไป จึงได้สงบลงทั้งสองฝ่าย เมื่อสงบกันลงแล้ว อำเภอก็ได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปช่วยกันทำชันสูตรบาดแผล คงได้ความว่าพวกเจ้าของหมามีบาดเจ็บสิบห้าคน เพราะพวกมาก ฝ่ายข้างพวกเจ้าของแมวมีบาดเจ็บเก้าคน เพราะมีพวกน้อยคน ครั้นแล้วอำเภอก็ได้ไต่สวน ต่อไปจึงได้ไปเรียกมาทั้งสองฝ่ายมาไต่สวน เพื่อจะให้ได้ความว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างไรกันขึ้น จนถึงได้วิวาทตีฟันกันขึ้นใหญ่โตดังนี้ ต่างคนก็ต่างบอกไม่ทราบว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างไรกัน อำเภอจึงได้รับจึงได้ร้องว่า เอ๊ะ ดูมันเป็นการประหลาดมาก เพราะว่าต่างคนต่างก็ไม่รู้เหตุด้วยกัน แต่ได้วิวาทกันจนถึงเกือบล้มเกือบตาย ด้วยกันทั้งสองฝ่ายเช่นนี้ ดูเป็นน่าพิศวงมากในการที่ได้วิวาทกันในเรื่องนี้ อำเภอจึงได้คิดไต่สวนค้นหาปลายเหตุเข้ามาหาต้นเหตุ จึงได้สืบถามต่อไปว่า ใครเป็นผู้ได้มาช่วยในการวิวาทกันนี้ทีหลังคน ก็ได้ความว่าผู้ที่บาดเจ็บมีบาดแผลฉกรรจ์นั้น เป็นผู้ที่ได้มาช่วยทีหลังคน อำเภอจึงได้ให้กำนันไปถามปากคำ เพราะมาไม่ได้ด้วยอาการป่วยบาดแผล กำนันก็ได้ไปถามปากคำผู้นั้น ก็ได้ความแต่เพียงว่าได้ยินเสียงเอะอะกันขึ้น ก็ฉวยได้ไม้พลองวิ่งไปถึงกลางทาง ก็ได้แลเห็นพี่ชายมีโลหิตไหลท่วมตัววิ่งสวนมา ตัวก็เลยได้ไปช่วยกันต่อไป เมื่อกำนันมาแจ้งความกับอำเภอดังนั้น อำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวพี่ชายคนนั้นมาถาม ก็ได้แต่ความเพียงว่าได้แลเห็นบุตรมีศีรษะแตกวิ่งมา ก็ฉวยได้ไม้พลองวิ่งเข้าไปช่วยกัน อำเภอจึงให้ไปเอาตัวบุตรคนที่หัวแตกมาถาม ก็ได้ความแต่เพียงว่าได้แลเห็นหมาขาหัก วิ่งมาก็ฉวยได้ไม้วิ่งไปเพื่อจะไปตีคนที่ตีหมา เมื่ออำเภอได้ฟังถ้อยคำที่ซัดทอดเข้ามาถึงหมาดังนั้น ก็เลยหัวร่อขึ้นร้องว่าหมดท่าทีเราจะเอาหมามาถามต่อไปได้ อำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวปลายเหตุอีกข้างหนึ่งมาถามต่อไป ก็คงได้ความแต่เพียงว่าเมื่อแลเห็นบิดาล้มลง ก็ฉวยได้ดาบวิ่งเข้าไปช่วยบิดากันบิดาไว้ อำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวบิดามาถามต่อไป ก็ได้ความแต่เพียงว่าได้ยินเสียงบุตรคนเล็กร้องไห้ ก็ได้ถือไม้ลงไปช่วยบุตร อำเภอจึงให้ไปเอาตัวบุตรคนเล็กมาถามต่อไป ก็ยังไม่ได้ความว่าอย่างไร เพราะเหตุว่าเด็กนั้นมีความกลัวก็เลยร้องไห้ไม่หยุด ต้องหาพี่เลี้ยงเข้ามาปลอบ เด็กนั้นก็ไม่หยุดร้องไห้ จึงให้ไปเอาตัวมารดาของเด็กนั้นมาเป็นพี่เลี้ยงและเป็นล่าม จึงมาได้ความว่าเดิมฉันออกมายืนอยู่ที่ประตูบ้าน ฉันได้เห็นเด็กคนหนึ่งถือขวดน้ำผึ้งเดินมา พอมาถึงหน้าบ้านเด็กนั้นล้มลง น้ำผึ้งก็หกตกอยู่ที่ริมถนน สักประเดี๋ยวก็มีมดและแมลงวันมากินน้ำผึ้งที่หกอยู่นั้น ฉันก็ยืนแลดูมดและแมลงวันที่มากินน้ำผึ้งอยู่ที่นั่น สักประเดี๋ยวก็มีเจ้าจิ้งจกมาคอยกินเจ้าพวกแมลงวันหลายตัวด้วยกันในที่นั้น แล้วแมวของฉันก็เข้าไปตะครุบเอาจิ้งจกมากิน สักประเดี๋ยวก็มีหมาบ้านโน้นตรงเข้ามากัดเอาแมวของฉัน ฉันก็เอาไม้ไปตี หมาที่มากัดแมวของฉัน แล้วหมาก็วิ่งไปบ้านโน้น สักประเดี๋ยวก็มีเด็กรุ่นหนุ่มลูกชายของบ้านโน้นถือไม้วิ่งมาตีฉัน ฉันก็ร้องเรียกให้พ่อฉันช่วย พ่อฉันก็ถือไม้ลงมาตีเอาเด็กคนนั้นหัวแตก เด็กนั้นวิ่งหนีไปบ้าน แล้วพ่อของเด็กคนนั้นก็ถือไม้พลองวิ่งมาตีเอาพ่อของฉันล้มลง ทันใดนั้นพี่ชายของฉันก็ถือดาบวิ่งลงมาจากเรือน ก็ฟันเข้าเอาพ่อของชายคนนั้น ไม้พลองของ พ่อชายคนนั้นก็หลุดจากมือไป ทีนี้ต่างคนก็ต่างเข้ากลุ่มรุมตีฟันกัน ฉันมีความกลัวฉันก็วิ่งขึ้นเรือนฉัน อำเภอจึงว่าขอบใจเด็กคนนี้มาก จึงได้ควักเอาเงินในกระเป๋าส่งให้เด็กคนนั้นสี่บาท แล้วก็บอกว่าความเรื่องนี้ไม่ต้องไต่สวนต่อไป ได้ความที่เด็กแจ้งความจริงให้ฟังพอแล้ว จึงได้บอกกับคนที่วิวาทกันทั้งสองฝ่ายว่า เราเป็นคนอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ควรจะมีความรอรั้งซึ่งกันและกัน เราไม่ควรจะทำให้เป็นคนหุนหันพลันแล่นให้ได้รับความเดือดร้อนกันเช่นนี้ เมื่อเราปล่อยใจของเราให้เป็นไปถึงเช่นนั้นแล้ว บางทีก็จะเป็นการใหญ่โตเกิดขึ้นเป็นศึกขึ้นกลางเมืองก็เป็นได้ เพราะต่างคนก็ต่างมีมานะเข้าหากัน อันเป็นเหตุจะให้คนทั้งหลายเข้าใจผิด เพราะถือพวกมากเข้าด้วยกัน แล้วก็ต่างหลับหูหลับตาเข้าต่อสู้กัน อันหาประโยชน์มิได้ ด้วยเหตุไม่ควรเป็นก็มาเป็นขึ้น ด้วยเรื่องแมวกับหมาอันเป็นเรื่องไม่ควรจะเป็น ให้ถึงแก่การฆ่าฟันกันขึ้นจนได้ถึงความเดือดร้อนเช่นนี้ ถ้าใครเขามาได้ยินเข้าแล้ว ก็เป็นที่ขายหน้าที่สุด เพราะเหตุว่าไม่ใช่เด็กๆ จะได้ว่ายังจะได้ว่ายังไม่รู้ผิดและชอบ คนทั้งหลายจงได้ จงจำไว้เถิด ดังนี้แหละ เขาเรียกกันว่า ศึกกลางเมือง มีเรื่องสุภาษิตดังที่ได้กล่าวมาแล้ว